ค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมาพบกับเด็กๆอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีคุณครูทั้งหมดเจ็ดท่านนะคะ ที่จะมานำเสนอให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของวันทั้งเจ็ดนะคะ หรือว่าสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ จะสังเกตว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยใส่เสื้อคนละสีนะคะตามวันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเด็กจำง่ายขึ้นคุณมีคุณครูมีคำคล้องจองวันทั้งเจ็ดดังนี้ค่ะ
เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์รับเริ่มสีแดง
วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา
วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่า
วันพุธสุดโสภา เขียวขจีสีสดใส
วันพฤหัสบดีสลับสีแสดวิไล
วันศุกร์ฟ้าอำไพ
เสาร์สีม่วง เด่นดวงเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนั่นเองนะคะ คุณครูเจ็ดท่านนะคะ มาบอกเด็กๆด้วยนะคะ ในคำคล้องจอง เจ็ดวันเจ็ดสีนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ